ข่าวนะครับคุณผู้ชมครับเบรกที่เราแบบพูดคุยกันไปถึงเจ้าเครื่องวัดอุณหภูมิในรถ แล้วก็จะสามารถเตือนเราได้ก่อนที่อุณหภูมิจะขึ้นจนถึงขีดอันตราย
ครับ
นะครับ ให้พี่ช่วยพี่เอกราชช่วยสาธิตให้เราดูดีกว่าว่า คำว่าเตือนนี่เป็นยังไงเพราะเมื่อครู่โก้เขาพูดหลังไมค์มาแล้วบอกว่า
อืม ผมขับรถแล้วเปิดเพลงดังมาก
อ่า จะได้ยินหรือเปล่านี่ดังดังแค่ไหนครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ
พี่พี่เอกราชการทำงานเป็นยังไง
ครับ
นี่หน้าจอไม่มีใช่ไหม
อันนี้ก็จะ
อันนี้ดับไปละ
ฮะ
จำลองสถานการณ์ว่าเกิดถึงจุดที่เครื่องยนต์มีความร้อนถึงจุดหนึ่งละใ
ครับ
นี่พี่เอกราชจะ
ช่ไหมครับ
จะตั้งแต่คือพอเปิดเลย
สาธิตตั้งแต่เปิดเลยเปิด
อ่า
เปิดเลยพอเรา
ยังไงอ่ะ ติดตั้งใช่ไหมครับเวลาติดตั้งก็คือเรา
เครื่องเครื่องยนต์ คือตัวนี้ก็ใช้จาก
อ๋อ
เอา
ไฟแบตเตอรี่รถยนต์แหละฮะรถรถยนต์ซึ่งใช้
อ่า
อืม
นะฮะทีนี้ พอเราเปิดบิดกุญแจ
ครับ
เราเทียบเคียงบิดกุญแจ
อ่าเครื่องนี้ก็จะติดอัตโนมัติ
อ่า อ๋อ
นี่คือช่วงสตาร์ทอัพ
เหมือน อ่า
นะฮะ
อ่าโอ้ไฟวิ่งสวย
ครับ
เออมัน
ก็จะมี
เหมือนอุปกรณ์เสริมรถยนต์เหมือนกันนะ
เออเป็นอุปกรณ์แต่งได้เนียนมากสวยด้วยครับ
ฮะฮะฮะครับ ก็จะมีก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นคือจะมีอุณหภูมิสองตัว
ครับ
ก็จะแสดงที่เห็นข้างหน้าหน้าจอ
ครับ
อ่า
นะฮะสอง
อ่า
สอง channel เรียกเป็น
ที่เราเห็นตอนนี้
ยี่สิบเก้า
เรียกเป็นสอง channel นะฮะ
คือ ยี่สิบเก้า กับ
ครับ
สามสิบ
สามสิบ นะครับอันนึง
สามสิบนะฮะ
อืม
อันนี้คือ engine ก็คือตัวเครื่องยนต์อันนี้
ครับ ครับ
อืม
คือ room ก็คือในห้องผู้โดยสาร
เราเราลองจำลองว่าถ้าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้น
ครับ
โดยการเราตัวนี้ไปติดสัมผัสที่ตัวเครื่องยนต์หลักของเรานะฮะ
ใช่ครับผม
อ่าตัวนี้คือตัวจับเครื่องยนต์
อ่าแล้วก็ไปจี้กับอันนี้สาธิตว่า
อัน
มัน
เป็น
นี้สาธิตแทน
อุณหภูมิอุณหภูมิมันขึ้น
อุณหภูมิที่ร้อนๆ
เครื่องยนต์แทนเครื่องยนต์
ร้อนๆฮะ
อ่า ก็จะเห็นว่าตัว
อืม
ขึ้นไหมฮะ
engine ขึ้น โอ้โห นี่ขึ้นใหญ่เลยครับ
โอ้
สามเก้า สี่สิบ
คือ
สี่สอง สี่ห้า โอ้วิ่ง
คือเราเราสามารถดูทั้งสองส่วนคือตัวเลขกับแถบสี
ครับ ฮะ
ได้
เอาแถบสีขึ้นมาด้วย
อ๋อ ถ้า
ฮะ
อ่า
สีเขียวยังถือว่าเป็นปกติ
ครับเดี๋ยวมันจะ
ใช่ไหมครับ
ครับนี่ห้าสิบเก้า
มันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนสีฮะ
หกสิบละ ระดับไหนถึงจะเริ่มเปลี่ยนสีครับ ต้องสักกี่องศาครับ
เดี๋ยว
เกิน แปดสิบ อย่างนี้เหรอครับ
ครับนี่ฮะ
เกินระดับนี้
คือระดับ
เนี่ยนี่สีเหลือง
เกินเจ็ดสิบ
อ๋อ
ละสี
ห้าละ
โอ้เสียงมาละ
เหลืองนี่
อ๋อ นี่เตือนแล้วเหรอครับ
อืม
เตือนละเพราะคือเราเราตั้งเตือนได้ตอนนี้พอดีตั้งเตือนไว้ต่ำ
อ๋อตะ
อ๋อ
อ๋อตะกี้ขึ้นว่า เอส ดี card record
หายนะเสียงเสียงเตือนมันจะ
เสียงจะเตือนยาวขึ้น
มันมันจะ
อ๋อ
มันมันมันจะคนคนละคนละแบบ
ครับ
คือคือฟังก์ชันที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ
ฮะ
มันมีเตือนสองระดับคือ
ครับ
ครับ
fan alarm กับ engine alarm
นี่ยังไม่หยุดเตือนเลยฮะ
เขาจะเตือนนาน
ครับ
มัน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 ยังเกินเกินอยู่ฮะจนกว่าเราจะ
แค่ไหนครับ
อ๋อ
ลดเพดานลงอุณหภูมิมันลงมาลงต่ำกว่า
อ๋อ
อ๋อนี่ไงเริ่มเริ่มจะถอยละ
เพดาน
ฮะ
ใช่ไหมครับเริ่มจะเตือนเป็นสั้นๆละ
ครับครับเริ่มถอย ครับครับ
ก็คือถ้าถ้าในทางปฏิบัติก็คือพอเราได้ยินเสียงเตือนยาวเราก็หยุดรถ
ฮะ
อืม
จริงๆเรา
เปิดกระโปรง
ครับ
ให้อากาศเย็นขึ้น
ครับแล้วหลักการทำงานยังไงนะครับ
จริงๆขอขออธิบายในรายละเอียดนะครับ
ครับ
ครับผม
คือการเตือนเมื่อกี้ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีสองระดับ
ฮะ
เตือนสั้นๆก่อนตอนแรก
ระดับแรกคือเราจะเตือนในกรณีของพัดลมระบายความร้อนหม้อน้ำมันเสีย
ครับ
กรณีพวกนี้ถ้าเกิดพัดลมเสียเรา เรายังพอวิ่งต่อไปได้เพราะมันไม่ใช่ตัวระบายความร้อนหลัก
ครับ
อืม
นะครับก็แค่เราก็วิ่งไปหาร้านซ่อมพัดลมก็ยังไปได้อยู่
ครับ อืม
แต่เมื่อเลยจุดของ fan alarm ไปแล้วเนี่ยไปถึง engine alarm แสดงว่าระบบมีการรั่วแน่นอน
ครับ
อันนี้จะเป็นอันตรายถึงขนาดว่ารถยนต์อาจจะต้องเสียแล้วก็ซ่อมค่าซ่อมส่วนใหญ่จะไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทขึ้นไป
อืม
ถ้าเป็นรถแพงๆก็ขึ้นถึงแสน
ครับ
ครับก็จะมีสองระดับในการเตือน
ครับผม
อา
ครับนั้นเสียงจะมีสองเสียงถ้าเสียงตืดตืดตืดทีๆเนี่ยจะเป็น fan alarm
ครับ
แต่ถ้าเสียงยาวตืดตืดเนี่ยก็จะเป็น engine alarm แล้วก็ทำเสียงให้แตกต่างได้สองระดับครับครับ
อืม อืม อา ครับ
เดี๋ยวขอเสริมตรงนี้นึงคือจริงๆแล้ว
ครับพี่เอกราช
พอเราเริ่มได้ได้ยินเสียงเตือนมาอันแรกคือคือเตือนช่วงแรกนี้เราต้องเตรียมตัวแล้วต้องต้องต้องรีบเช็คก่อนแล้ว
ติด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 อือฮึ
อืม
ครับผม
เราเราคงไม่ไม่ได้ปล่อยให้มันเสียงถี่ถี่ถี่แล้วเราไปเช็ค
ครับ
เสียงนี่จะอยู่ตลอดหรือเปล่าเราเราปิดได้ไหมคือบางทีถ้าอย่างแค่อย่างแค่ fan alarm ก็คือจริงๆมันยังขับต่อได้ล่ะ
ครับ
ยังไม่ได้อยู่ในที่ที่จะหยุดรถหรือจะจอดรถได้ เสียงเตือนที่จะดังต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยหรือเปล่าครับ
เสียง
จนกว่าอุณหภูมิจะลงเลยหรือว่าจริงๆเราสามารถปิดได้ว่าโอเคเราทราบละว่า อุณหภูมิขึ้นปิดก่อน
เราเราได้ออกแบบมาว่าไม่ให้มันหยุดเพราะเหตุผลบางครั้งเนี่ยอาการที่เกิดขึ้นกับรถยนต์มันไม่แน่นอน
ครับ
บางครั้งมันจะ fan fan alarm ไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะดีดตัวออกเป็น
ครับ
engine alarm ได้เพราะการรั่วเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ารั่วครั้งเดียวเราจะบอกทุกอย่างได้การรั่วบางทีมาจากการรั่วซึม
อืม ครับ
อือฮึ
ค่อยๆไหลค่อยๆไหลดังนั้นเรา safety ไว้ดีกว่า
ครับผม
ก็คือเราจะไม่ตัดเสียงออกครับ
อย่างที่พี่เฉลิมชัยบอกด้วยว่าบางทีอุณหภูมิขึ้นเนี่ยขึ้นเป็นกราฟแท่งเลยคือขึ้นแรงเร็วเลยในช่วงในช่วงหลัง
แรงครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตือนเพื่อระบบความปลอดภัยก็คือเราไม่รู้ว่าจะเกิดจากอะไร
ครับ
เราตั้งเอาไว้โดยตลอด
ครับ
อือฮึ
อืม
ครับ
ครับผมอุปกรณ์ชิ้นนี้ตอนนี้พัฒนามาถึงระดับไหนแล้วครับพี่เอกราช
ตอนนี้เราอย่างที่เรียนไป
สามารถวางขายได้หรือยัง
เอ่อตอนนี้ตอนนี้จากการพัฒนาที่เราขึ้นขึ้นมาตอนแรกก็คือว่า
ครับ
มีแค่ตัวฟังก์ชันแสดงอุณหภูมิเฉยๆอย่างที่มีเสียงเตือนตอนนี้เราพัฒนามาถึงที่ว่า
อือฮึ
เรื่องของการ record อุณหภูมิได้
อ่า
นะทีนี้จะเห็นว่าช่องข้างๆนี้นะฮะก็คือเป็นช่องสำหรับเสียบเรียกว่าเป็น
อืม ครับ
เอส ดี Memory ที่เรารู้จักกันทั่วๆไป
อา ครับ
เอส ดี card ปกตินี่แหละ
ปกตินี่แหละฮะก็
อืม
ครับผม
อาจจะต้องมีเหรียญบาท เสียบแล้วก็ดึงออกมาที
อ่าฮะ
อา
เพราะเราต้องการซ่อนเพื่อให้มันมีรูปทรงที่ออกแบบมาเพื่อความสวยงามด้วยไม่มีส่วนไหนยื่น
สวยงามด้วยอืม ครับ
เนี่ย
ครับผมบันทึกออกมาข้อมูลที่ได้
อา
เดี๋ยวเราเราสาธิตให้ดูนะครับ
อ่านี่ที่เอามาให้ดู
สาธิตให้ดูนะครับ
เฉลิมชัยเอาการ์ดออกมาให้ดู
ครับ
การ์ดปกติ
อา
ก็ปกติ เอส ดี Memory ธรรมดาหนึ่งกิกสองกิกใช้ได้หมดนะฮะใช้ได้หมดฮะแล้วก็มาเสียบเข้าคอมพิวเตอร์เรา
ครับ อืม แล้วก็ข้อมูลเขาจะโชว์ขึ้นมา
ที่เรามีทีนี้ ใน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 ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้มีโปรแกรมให้ด้วย
ครับ อืม
อ่าเอาคือแถมโปรแกรมซอฟต์แวร์ให้ด้วย
ออกแบบซอฟต์ ซอฟต์แวร์ให้ด้วย
อ๋อ
เพราะเราเราต้องเผื่อคนผู้ผู้ใช้งานที่ที่เขาอาจจะไม่คล่องทางด้านคอมพิวเตอร์เล่นคอมพิวเตอร์
ครับ
ครับผมหน้าตาของข้อมูลที่ได้เป็นยังไงครับ
นี้ ลักษณะเป็นที่เห็นในภาพนะฮะ
อืมอา ให้กล้องดูนะครับ
อันนี้คือย้อนหลัง นานไหมครับกว่าจะได้กราฟมาเป็นแบบนี้เนี่ยครับหรือว่าแค่หนึ่งรอบวิ่งของเรา
อ๋อเราเราอยากดูเมื่อไหร่เราก็เราก็สามารถที่จะดูได้เลือกได้เลยเพราะว่า
เลือกได้เลย
อืม
มันจะมีวันวันมีวันเดือนปีอยู่ตรงข้างๆนี้ฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะ
อืมครับผมอ่ะเดี๋ยวเอียงข้างนี้นิดนึง
คือ สำคัญเลยตอนตอนติดตั้งก็ต้องเซตวันเวลาที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ ตัวนี้มันจะมีแบตเตอรี่ backup อยู่ข้างในพอเราสมมติเราดับเครื่องยนต์
ครับ ครับ
เรา อีกหนึ่งอาทิตย์เราสมมติเราใช้เครื่องยนต์ใหม่
อา
เวลาวันที่มันจะถูก record ไว้มันจะเดินตลอดเดินตลอด
อ๋อครับไม่ได้ใช้ไฟโดยตรงจากเครื่องยนต์อย่างเดียว
แต่ว่าพี่ ฮะ มันจะใช้ใช้ใช้ไฟตอนที่บันทึกอุณหภูมิตอนที่เราขับรถยนต์อย่างเดียว
ครับ
ทีนี้ ตัวนี้มันจะ ข้างๆนี้ง่ายๆคือเป็นปฏิทินนะฮะ
ครับ
ครับผม
วันเดือนปี
อืม
ที่เห็นถ้าส่วนที่เป็นกากบาทเนี่ยคือวันนั้นอ่ะเรา
ครับ
ไม่ได้ขับรถอืม
ไม่มีการขับรถ
อ๋อเออๆๆๆ
วันไหนที่ไม่ใช่กากบาทมันจะมีปกติฮะเป็นปฏิทินปกติแล้วก็แล้วก็คลิก
ครับ
คลิกวันนั้นที่เราอยากจะดู
อ่า
แล้วเราก็มาคลิกว่าแสดงผลตรงนี้ฮะ
ครับ
แล้วก็กราฟที่จะโชว์ขึ้นมาอย่างที่เห็น
ครับ
ก็เห็นเลยว่าข้างล่างส่วนแกนล่างก็จะแกนล่างนี่จะเป็นเวลา
อืม ครับ
กี่โมง
อืม
ส่วนแกนตั้งนี่ก็จะเป็นค่าอุณหภูมิ
อืม
โอ
งั้นเราถ้าเราอยากรู้ว่าพอดีมันมีจุดจุดเล็ก
้
ๆ อยู่
ครับ
นะฮะถ้าเราอยากรู้ว่าในแต่ละจุดอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็เอาเอาตัวเมาส์เนี่ยเข้าไปเข้าไปชี้มัน
อืม
มันจะแสดงอุณหภูมิเล็ก ๆ ขึ้นมานะฮะ
อืมอย่างอย่าง
อันนี้คืออุณหภูมิปกติ
ทีนี้มันจะมีเนื่องจากตรงนี้มีอุณหภูมิสอง สอง channel ที่เราเรียกไว้
ครับ
ห้องผู้โดยสารกับเครื่องยนต์ อันนี้ก็สามารถสามารถที่จะคลิกคลิกตัวล่างได้
ครับ
ที่ให้ดูนะครับ
คือเราสามารถโชว์สองกราฟพร้อมกันได้ครับครับ
ครับ แล้วอย่างกราฟที่เห็นเนี่ยนะครับมันมันเป็นอุณหภูมิที่ที่ที่เกิด
ที่เครื่องยนต์
ความร้อนขึ้นหรือยังครับหรือว่าเป็น
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
ตรงตรงไหนจุดไหนที่เป็นความร้อนขึ้นแล้วอะครับ
คือจุดเริ่มต้นนะถ้าดูจากกราฟจุดเริ่มต้นก็คือประมาณสามสิบองศาหลังจากนั้นพอพอมีความชันขึ้นในแต่ละจุดนั่นคืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปครับครับ
ครับ ฮะ อ๋อ
ความร้อนแบบนี้อย่างในกราฟนี่ถือว่าอันตรายหรือยังครับหรือว่าเป็นอุณหภูมิปกติที่ขับ
ปกติครับ
อันนี้คือปกติ
อืม
ปกติครับ
มีแบบอันตรายให้เห็นไหมครับว่ากราฟมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบ
โทษนะครับโทษนะ
มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาก็ทำนองนี้แต่ว่ามันจะพุ่งขึ้นไปผิดปกติปกติมันก็จะ
สูงกว่านี้
อืม
รับราบคือคือ จากจุดเริ่มต้น
ครับ
ครับ
วิ่งไปมีความชันระดับหนึ่งกราฟก็จะอยู่อยู่ในแนวระดับแต่อยู่ๆถ้าเกิดมันผิดปกติมันก็จะพุ่งขึ้นไปจะเห็นความผิดปกติตรงนั้น
ฮะ ฮะ อืม ครับ
ค่อนข้างชัดเจนครับ
กราฟที่บันทึกได้เอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไงกับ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 เรียกว่าคนขับรถแบบเราเนี่ยครับที่ไม่ได้เป็นนักเทคนิค เอาเอากราฟตรงนี้มาดูยังไงได้คือเราจะสามารถเช็คได้ย้อนหลังไหมครับว่ารถเราปกติวิ่งอุณหภูมิประมาณนี้พอมาวันนี้เอ๊ะเริ่มเปลี่ยนไปมันจะสามารถพยากรณ์อะไรได้หรือเปล่า
ครับ อ๋ออันนี้เป็นเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับคือ
ครับผม
ครับ
ว่าปกติสมมติถ้าเราดูว่ากราฟเนี่ยเราจะสมมติค่าอุณหภูมิว่าประมาณแปดสิบองศา
ครับ
อืม
ในการทำปกติเมื่อเมื่อใช้งานไปสักหกเดือนหรือปีนึงอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
ถ้ากราฟมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สูงขึ้น
เริ่มเป็นค่าเฉลี่ยแปดสิบห้าแปด
อืม
พอจะสัน
อ่าฮะ
สิบเจ็ดขึ้นมา
ครับครับ
ค่าเฉลี่ยเริ่มสูงขึ้น
ครับ
ครับ
นั่นแปลว่า
ถ้าสูงขึ้นเป็นระยะเวลายาวๆโดยที่ไม่มี
ครับ
alarm เกิดขึ้น
อือฮึ
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่าระบบระบายความร้อนเนี่ย มีการอุดตัน
อ๋อ
ผมยกตัวอย่างเช่นในใน
ครับ
ในหม้อน้ำเริ่มมีตะกรันคล้ายๆตะกรันคล้ายๆกาน้ำครับ
อืม
อือฮึ
พอเข้าไปอุดตันพัดลมก็ระบายความร้อนได้ไม่เต็มที่
ครับ
อืม
นะดูจากตรงนั้นได้ครับ
ครับอันนี้ที่โชว์คือสองกราฟ
อืม
ครับสองกราฟ
สองเส้นแล้วนะฮะ
ฮะ แล้ว
เส้นล่างก็คืออุณหภูมิในในห้อง
อุณหภูมิในในห้องผู้โดยสาร
อ่า
ฮะปกติเราสามารถจะเลือกดูว่ากราฟตรงส่วนอ่าอยากดูกราฟตรงส่วนไหนได้
ครับ
แล้ว
ทั้งสองส่วน
อืม
ทำงานเหมือนกันใช่ไหมครับก็คือถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนไปจากปกติ
ครับเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็อาจจะสันนิษฐานว่าเครื่องระบายความร้อนมีปัญหา
ครับ
ถ้าเป็นกราฟตัวที่เกี่ยวกับในห้องโดยสาร
ครับ
นะครับที่เป็นเป็นรูมที่โชว์ในในหน้าปัดมัน
ครับ
ครับ
ถ้าอยู่ปกติมันจะวิ่งสัก